ไหนไหนโอ้เกล็ดมันขึ้นแดงมากเลยนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอาราเพมา พ่อเคยเลี้ยงเนี่ย อาราเพมา ภาษาไทยเรียกว่าปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอน ไหนมีอีกป่ะมีอีกป่ะ
ไม่ได้พูดมั่ว
เอาเจ้แม่จบมานะถามว่าพูดมั่วดูดิอาราเพมาพ่อเคยเลี้ยงอยู่ ตอนนั้นคนมาขอซื้อตัวต้อง20,000ไม่ขาย ตายหมดเลยค่ะ80,000หายแวบไปกับตาสี่ตัว เจ้พ่อเลี้ยงตอนนั้นเป็นเมตรแล้วนะ ที่คนมาขอซื้ออะคนที่สนามหลวงสองมาขอซื้ออะตายหมดเลย ตอนนั้นเขาขอซื้อตัวต้อง20,000สี่ตัว80,000หายแวบไปกับตาคืนเดียวทำห่อหมกเอาให้ย่าไปทำห่อหมก